พี่มด
เฮ้ย หายไปไหนตัวหนึ่งเนี่ย
พี่มด
เฮ้ย หายไปไหนตัวหนึ่งเนี่ย คุณเห็นลูกแพะสีขาวอยู่แถวนี้บ้างไหมมันน่าจะหลุดฝูงมานะคะ
ไม่เห็นนะคะ
เออเหรอคะงั้นก็ไม่เป็นไรค่ะ มันหายไปไหนเนี่ย
อะไรวะพี่ขายได้แค่ 3,000 เองเหรอนึกว่าจะได้แพงกว่านี้ซะอีกโอ้ย
เอานะยังไงเราก็ได้แพะมาฟรีอยู่แล้ว ไม่ต้องมีต้นทุนเลยสักบาท
แบบนี้ถ้าจะเอาให้คุ้มเนี่ย ก็ต้องไปขโมยมาอีก
หมายความว่าไง
เอ้า พี่พรุ่งนี้นะเราจะไปขโมยแพะที่ฟาร์มของอีแก่นั่นเจ้าของฟาร์มเนี่ยมันดูโง่ๆดีมันไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยขโมยแพะมันไปพี่
เฮ้ย แต่ถ้าเราไปเอาอีกอะมันจะสงสัยเอานะ
จริงด้วยพี่ เฮ้ยช่างมันเถอะพรุ่งนี้ค่อยวางแผนกันใหม่ก็แล้วกันแต่ฉันว่าวันนี้นะเราไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่าฉลองความสำเร็จที่ได้เงินมาไงพี่
หมูทะปะล่ะ
จัดไปดิ
เดี๋ยวนี้ไป เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้ขอทานตื่น มันนอนอะไรตรงนี้วะเนี่ย ตื่นเว้ย
นี่ไอ้ขอทานหลบไปเลยนะ มาเกะกะขวางล้อรถฉันทำไมเนี่ยฮะไปนอนที่อื่นไป เฮ้ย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 อะไรเนี่ย
ผมขอร้องหน่อยครับ ผมขอกินข้าวหน่อยนะครับ ถ้าพี่ให้ผมกินข้าวอ่ะ ผมสัญญานะครับว่า พี่ให้ผมทำอะไรก็ได้ครับผมยอมหมดเลยครับ
โอ๊ยไม่ให้เว้ยหลบไปเลยที่นี่ไม่ใช่โรงทานแกพูดไม่รู้เรื่องหรือไงวะโอ๊ยจะไปไหนก็ไปไป
นี่
อะไร
ฉันว่าไอ้ขอทานเนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กว่าที่เราคิดก็ได้นะ
หมายความว่าไงวะพี่
ก็ถ้าเราใช้ขอทานเนี่ย ไปขโมยแพะแทนเราอะ ถ้าถูกจับได้ มันก็จะเป็นแพะรับบาปแทนเราไง
พี่นี่สุดยอดเลยว่ะสมกับที่เป็นแฟนฉัน เน่ไอ้ขอทาน ถ้าเกิดว่าฉันเนี่ยให้ข้าวให้น้ำแกกินเนี่ยแกจะทำตามที่ฉันบอกใช่ไหม
ครับพี่ ผมขอแค่ข้าวจานเดียวอ่ะ พี่ให้ผมทำอะไรอ่ะ ผมก็ยอมหมดเลยครับ
ง่ายๆฉันมีงานให้แกทำไม่ยากหรอกแค่จับแพะ
ฮะ เออ จับอะไรเหรอครับ
จับแพะ แพะอะรู้จักไหม ทำได้ไหม แลกกับข้าวจานหนึ่ง
ได้ครับตกลงครับ ผมจะทำครับ พี่ให้ผมจับแพะจับวัวจับควายผมจับได้หมดเลยครับ
นี่ไอ้ขอทาน แกจำที่ฉันบอกแกได้ใช่ไหม
จำได้ครับพี่
ดี แค่ทำตามแผนที่ฉันบอกแกก็พอ อุ๊ย
ไหวไหมเนี่ย
ไหวสิถ้าเกิดว่ามันทำไม่ไหวเนี่ยมันนั่นแหละที่จะกลายเป็นแพะ
เอ้า หายไปไหนอีกแล้วนะเนี่ย แบบนี้มันไม่ใช่แล้ว
พี่อีป้ามา
นิ่งไว้นิ่งไว้
คุณลงมาคุยกันก่อนสิ
มีอะไรป้าผมรีบ
แพะป้าหายอ่ะ
อ้าว แพะป้าหายแล้วไม่เกี่ยวอะไรพวกผมอ่ะ
ตอนแรกอ่ะป้าก็คิดว่าไม่เกี่ยวหรอกนะ แต่มันบังเอิญแพะป้าชอบหายตอนที่พวกคุณมาจอดรถแถวนี้จะไม่ให้ป้าสงสัยได้ยังไง
ป้า มากล่าวหากันลอยๆแบบนี้ได้ยังไงฮะกล่าวหาแบบไม่มีหลักฐานเนี่ยระวังโดนฟ้องกลับนะป้า
เอ๊ะนั่นเสียงแพะป้าร้องนี่ พวกคุณขโมยแพะป้าไป
ไม่ใช่หรอกป้า เพราะฉะนั้นผมดูคลิปแพะอยู่พอดีอะป้า
บังเอิญจังเลยนะ มาดูคลิปแพะอะไรตอนเวลานี้เปิดท้ายรถให้ป้าดูเดี๋ยวนี้
ไม่เปิด
ไม่เปิดใช่ไหมงั้นป้าเปิดเอง
เฮ้ยป้า
โอ๊ยป้าอย่าป้า
ป้า ป้า
ป้าอย่านะ
นี่หยุดเลยนะป้า ป้าจะมาแตะต้องทรัพย์สินคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตได้ยังไง
ที่พวกแกมาขโมยของของฉัน โดยไม่ได้รับอนุญาตได้เลย
อะไรป้าขโมยอะไรพวกเราไม่ได้ขโมยอะไรทั้งนั้นแหละ
เสียงชัดออกขนาดนี้ ยังกล้าปฏิเสธอีกเหรอว่าไม่ได้ขโมย หืม
เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่มี
ใช่ ถ้าพวกฉันขโมยจริงๆอ่ะ ป้าต้องเห็นของแล้วสิ
แล้วถ้าไม่ได้ขโมยอ่ะแล้วเสียงแพะมันมาจากไหนล่ะ
ผมจะไปรู้เหรอ
แต่ฉันรู้ มันต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งแน่ๆเลย
อย่านะป้า
ปล่อยฉันนะ
เฮ้ย
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย
ทำไมจะเป็นไปไม่ได้อ่ะ ก็ฉันบอกแล้วว่าผู้ฉันไม่ได้ขโมย
ทีเนี้ยพวกเราไปได้ยัง หลบค่ะ
เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงวะ แล้วขอทานนั้นหายไปไหนอะ
นั่นน่ะดิพี่ มันหายไปได้ไงวะ เฮ้ยพี่ ช่างมันเถอะ ไม่โดนจับได้ก็พอแล้ว รีบไปเถอะ
อ้าว คุณตำรวจ
ใช่ครับผมเอง
คุณตำรวจคุณตำรวจ ป้าขอแจ้งความค่ะลูกแพะของป้าหายไปค่ะ
อะไรหายนะครับ
ลูกแพะที่อยู่ในฟาร์มป้านะคะที่เป็นสัตว์นะคะ
อ้าว แล้วมันหายไปได้ไงล่ะครับคุณป้า
ป้าสงสัยว่ามันจะถูกขโมยไปค่ะเพราะลูกแพะตัวนี้มันติดแม่มากป้าก็เลยคิดว่ามันต้องโดนขโมยไปแน่ๆเลยค่ะคุณตำรวจช่วยป้าหน่อยนะคะช่วยป้าจับคนร้ายนะคะ
คุณป้าครับ แล้วคุณป้าเนี่ยมีเบาะแสอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีค่ะ มีรถกระบะจอดอยู่แถวนั้นตอนที่ลูกแพะป้าหายไปนะคะ แต่ป้าก็ไม่อยากปักปำเขาว่าเขาเป็นขโมยนะคะเราไม่มีหลักฐานนะคะ
งั้นเอางี้ครับคุณป้า เดี๋ยวผมกับลูกน้องของผมเนี่ย จะลงไปสืบเบาะแสเกี่ยวกับแพะดู ถ้าแพะคุณป้าโดนขโมยไปจริงๆเนี่ย คงจะหาตัวคนร้ายได้ไม่ยาก คุณป้าไม่ต้องห่วงนะครับ
ขอบคุณนะคะคุณตำรวจป้าฝากด้วยนะคะฝากด้วยนะคะคุณตำรวจ
นั่นไงครับผู้กอง
ดูจากลักษณะแพะแล้วเนี่ย ตรงกับลักษณะแพะที่หายไปจริงๆด้วย
งั้นเราไปจับมันเลยดีไหมครับ
ใจเย็นก่อน เดี๋ยวไก่ตื่น เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีหลักฐานว่าสองคนนั้นเนี่ยเอาแพะมาจากไหน ผมขอสืบด้วยตัวเองให้แน่ใจก่อน หลังจากที่สายสืบของผมเห็นสองคนนั้นเอาแพะไปขายเนี่ย ผมก็เลยลองปลอมตัวเพื่อมาสืบด้วยตัวผมเองครับ แล้วผมก็ได้รู้ความจริงว่า สองคนนั้นเนี่ย ขโมยแพะจากฟาร์มของป้าไปจริงๆ
ป้าว่าแล้วป้ามองคนไม่ผิดจริงๆเลยว่าแต่เราจะปล่อยพวกมันให้ลอยนวลไปอย่างนั้นเหรอคะ
คุณป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมว่าสองคนนั้นเนี่ยไม่รอดแน่
พี่ ฉันว่าเราลงไปเช็คไอ้ขอทานนั่นก่อนดีกว่า ฉันว่ามันแปลกๆยังไงไม่รู้อะ
เออว่ะ ไป เฮ้ย ไม่มีอ่ะ
นั่นดิพี่มันหายไปได้ไงวะ
เฮ้ยหรือว่า ไอ้ขอทานน่าจะขโมยแพะไปแล้ว
ผมไม่ได้หนีไปไหนหรอกครับ
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วทำไมแกถึงมากับไอ้แก่นี้อ่ะ
เอาไงดีวะพี่
หนีดิ ไปเฮ้ยหยุดเฮ้ย
โอ๊ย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 ตำรวจมาได้ไงวะเนี่ย คุณตำรวจคะมาจับพวกเราเรื่องอะไรคะพวกเราไม่ได้ขโมยของนะคะไอ้นี่ต่างหากค่ะที่เป็นคนขโมยไปคุณตำรวจต้องจับมันค่ะ
ใช่ครับ
คนนั้นน่ะเหรอครับ ผมจับไม่ได้หรอกครับ เพราะเขาเนี่ยเป็นหัวหน้าของผม
อ่ะ หมายความว่าไงครับ
เพราะเขาคือผู้กองอุ้ย หรือจะให้พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นตำรวจเป็นหัวหน้าของผม แล้วก็ยศใหญ่กว่าผมด้วยครับ
เชี่ย
จะหนีไปไหนอ่ะก็หนีไม่รอดหรอกนะครับ จับได้คาหนังคาเขาขนาดนี้เนี่ยอย่าหวังเลยครับว่าจะรอด
โอ้ยพลาดท่าโดนจับได้ไงวะเนี่ยโอ้ย
แล้วทำไมต้องมาโดนจับแต่แกด้วยวะเนี่ยโอ้ย
โอ๊ยจะไม่รู้ไงเรา ปล่อยเว้ย
เฮ้ย
เชิญครับ
แกทำเหมือนแกวะเนี่ย
ไม่ไปอ่ะไม่ไปไม่ไป ไป
เป็นคนดีชีวิตมันไม่มีสีสันหรือยังไง ทำไมถึงชอบเป็นคนชั่วกันนะคนสมัยเนี้ย